นี่นะสุสาน นะครับ มีเหล้าขาวมี ชอนะครับ สุสาน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าช้าเจ้าสุสานจีนแห่งนี้ข้าพเจ้าขอนำมวลสารจาก สุสานของ เตีย นะครับเอาไปทำเป็นเครื่องรางขออนุญาตจาก ท่านด้วยขอให้ท่านโปรดอนุญาตด้วยเถิด แล้วก็เครื่องรางของขลังที่เอามวลสารนี้ไปทำก็ขอให้ขลัง ให้มีบารมีให้คนรักคนหลงคนเมตตามีแต่คนอยากจะเอานำสิ่งของมาให้ ตั้งใจเอาของมาให้เอาของกินอาหาร เงินทอง แล้วก็ให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดสาธุสาธุณสุสานที่กำลังทำใหม่จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก็คือ ตรงจุดนี้ก็คือจุดที่ฝัง ศพนะเขาจะทำเป็นแบบนี้ไว้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นช่องไว้สำหรับ จะเอากี่คนก็กำหนดได้เลยนะครับว่าหลุมหนึ่งนี้ก็มี2 3 1คน2คน3คนได้ นะครับ คนที่ตายไปแล้วนะฮะ ก็ดูกันนี่นะครับ นี่คือสุสานใหม่ที่กำลังสร้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ สุสานหนึ่งนี่ก็ลงทุนหลายหลายแสนบาทครับ นะครับจะเป็นลักษณะนี้สุสานจีนที่กำลังสร้างนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ สุสานจีนที่กำลังสร้างถ้าสร้างเสร็จเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เยี่ยมชมสุสานนะครับ ครับสุสานแต่ละอันเนี่ย ก็ราคาหลักแสนถึงล้านนะครับ ปัจจุบันนี้มีผู้นิยมที่ว่า เมื่อแก่ชราลงเนี่ยเขาจะมีเงินมีทองเขาจะสร้างสุสานไว้เลยนะครับว่าจะเลือกสร้างแบบไหนสไตล์ไหนคือเลือกไว้เลยเอาตามใจฉันเลยว่า อยากได้อะไรบ้างนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ทุกวันนี้เขาสร้างตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตนะฮะ เจ้าของกำกับสร้างเองเลยว่าอยากได้แบบไหนยังไงเขาเรียกว่าสร้างบ้านใหม่รอไว้นะครับ นี่ครับเมื่อสร้างเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่คือสุสานจีน นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเศรษฐีนะฮะ ครับ บรรยากาศสุสานจีนในยามเช้าตรู่ หลังจากที่เขาไหว้เชงเม้งไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บเอา ตัว ที่ปักธูปปักเทียนนะครับ เชิงธูปเชิงเทียนนั่นแหละครับ แล้วการเอาฟักทองทั้งลูกแล้วมาผ่าแล้วก็มาเสียบนะครับ คือนี่คือฟักทองความหมายก็คือ ฟักทองนั่นแหละครับ ฟักเงินฟักทองความแสงสว่าง แล้วก็ การรวบรวมนะฮะ ทุกคนต่างพร้อมใจมา นำอาหาร ของหวาน สิ่งต่างๆมา รวมกันนะฮะ นี่ก็คือ เป็นตัวแทนของการฟักเงินฟักทอง รวมนะครับก็คือ เป็นเมตตามหานิยมนะฮะทุกคนมารวมด้วยกัน อยู่ไกลแยกย้ายกันไปก็รวมกันมา รวมกันนะฮะ นี่ครับแล้วก็ โปรย เกล็ดเงินเกล็ดทองครับแล้วก็ จุดประทัด นะฮะ นี่ก็ที่จุดประทัดเมื่อวานนะครับนี่ อันนี้ก็นี่กล่องประทัด ซึ่ง ตัวนี้นะฮะ นี่ นะครับ ของเราได้เลขอะไรครับ นี่นะฮะเลขที่ เลขประทัดที่จุดนะจะเก็บ มวลสารนะครับประทัดที่หลวงปู่จุดนะครับ จะเก็บเอาเศษประทัดที่ นั่นแล้วนะครับ เศษประทัดเศษอะไรที่ ยังไม่ระเบิดยังไม่แตกครับอย่างที่ไม่ระเบิดนี่ก็อาจจะเป็นมหาอุดนะครับ เป็น นี่ครับ เมื่อวานไม่มีเวลาเก็บนะตัวที่ด้านนี่ครับก็เป็นมหาอุดนะครับ ตัวที่ไม่แตกนะฮะ นี่ครับนี่อันนี้ชัดเจนนะฮะ นี่ก็คือตัวนี้ ครับ นี่แล้วก็ไม้นี่ที่จุดประทัดนะครับ ไม่รู้จุดว่ากี่หลุมนะเป็น จุดให้ดังนะฮะ นี่ก็เป็นมวลสารนะครับเป็นไม้ที่ มีความโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับ จุดเสียงประทัด ครับ นี่ก็เศษประทัดที่ ไม่ระเบิดไม่ไหม้นะครับ ก็เป็นมหาอุดนะครับ นี่ แล้วก็นี่เกล็ดเงินเกล็ดทองนะครับ นะครับนี่ ทัดนี่ก็1,000 นัดนะอย่างพวกนี้ก็จะเก็บไปนะครับเป็นมวลสารนะครับ ครับนี่เราก็จะเก็บประทัดตัวที่ไม่แตกนะฮะอันนี้คือเป็นมหาอุดนะครับ หลวงปู่เมื่อวานบอกให้ผมเก็บนี่เอาเก็บประทัดที่ มันไม่แตก ดูซิมีกี่อันนะครับ นี่นะครับเรากำลังเก็บนะฮะ เก็บรวบรวมในนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ดูนั้นมีกี่อันยังไงครับนะเก็บไปเรื่อยๆนะ นี่ เอาเป็นมวลสารนะครับ หลวงปู่จุดประทัดนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ คือต้นรักที่ ขึ้น ที่สุสานนะครับ ความหมายคือต้นรักขึ้นในสุสานนี้ก็เป็น ศูนย์รวมความรักนะครับ ระหว่าง คนในตระกูลนะฮะ ทุกตระกูลก็จะมา ลูกหลานจะมารวมตัวกันจะถูกกันหรือไม่ค่อยถูกกันก็จะ นำอาหารนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมารวมกันในวันเชงเม้งนะครับ ทีนี้ดอกรักที่ขึ้นในสุสานก็คือเป็นสุดยอดแห่งความรักความศูนย์รวม อันนี้ก็เป็น ผล หรือว่า ลูก ต้นรักลูกรักนะครับ อันนี้ก็เริ่มเมื่อแก่ตัว แก่ลูกแก่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะปลิวล่องลอยไปตามลมนะครับ ทำให้เกิด เผ่าพันธุ์นะฮะ วันเชงเม้งวันที่คนมาไหว้ก็คือ ต่างคนต่างเต็มใจตั้งใจ นำสิ่งของมาไหว้บรรพบุรุษนะครับ เป็นความรวบรวมวันสามัคคีกันคนในตระกูล จะถูกกันหรือไม่ถูกกันก็จะมาแบบ นั่นแหละครับ รวบรวมกันมาว่าเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ด้วยกันนะฮะ อันนี้คือสุดยอดแห่งมวลสาร ด้านความรักความเมตตาต่อกันนะครับ และเป็นวันที่อุดมสมบูรณ์ข้าวของกินเหลือเฟือนะฮะกินกันจนเหลือเฟือแล้วก็ได้แบ่งปันห่อกันกลับไปนะครับ นี่ครับเอาไปเป็นมวลสารนะฮะ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ ลำต้นของต้นรักที่ขึ้นในสุสานนี่เอาไปแกะเป็น วัตถุมงคลนะครับเอาไปรวมเป็นมวลสารหรือว่าไปแกะเป็น อะไรต่างๆเพื่อเป็นปลูกเสกเป็นวัตถุมงคลด้านความรักความเมตตาศูนย์รวมนะครับ นี่ค้าขายดีฮะ เมื่อวานพอของเราจุดเสร็จก็ตรงนี้จุดต่อนะครับ เรามาดูว่าไอ้ที่เขาของเขาจุดนี่มันยังเหลือไอ้ หางประทัดเลขประทัดอยู่ไหม เพราะว่าเมื่อวานเราก็ไม่ได้เดินมาดูมัวแต่วุ่นๆก็เลย นะครับ น่าจะเป็นหลุมนี้จะโชคดีไหมฮะก็ดูเขาจะทิ้งไว้ไหม นะถ้าทิ้งก็ถือว่า เราจะได้รู้ว่าเลขงวดต่อไป เพราะมันเป็นต่อกัน ดูนะฮะลุ้นนะครับว่าเขาจะ นี่ครับอันนี้ เขาจะทิ้งไว้ไหมน้อง ถ้าทิ้งก็คือว่าโชคดีนะฮะ ซึ่งไม่น่าจะทิ้งนะฮะ ไอหางประทัดเนี่ย เพราะแต่ละคนก็จะเก็บเอาไปเหลือแต่กล่องนะฮะ เนี่ยดูเขา หางประทัดนะฮะ เนี่ย ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้เลขอะไรเขาดูโชคดีไหมฮะ เขาจะทิ้งไว้ไหม ซึ่งไม่น่าจะทิ้งนะครับ ไอหางประทัดเนี่ย นะฮะ ส่งมองหานะครับ ขออนุญาต บรรพบุรุษ นะครับ เตี่ยพ่อธงแล้วก็แซ่อุยแล้วก็แม่ งอไอ้งอแซ่อึ้งแล้วก็แม่อยู่นะครับ ขอ อนุญาต เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าช้าเจ้าสุสาน ข้าพเจ้าขอ นำเอาเชิงธูปเชิงเทียนดอกดาวเรือง แล้วก็ต้นรัก กิ่งดอกคูณ แล้วก็กล่องประทัดเศษประทัดที่หลวงปู่สวงได้จุดนี้ เพื่อเอาไปทำเป็น มวลสารวัตถุมงคล ขอให้มีแต่คนรักคนหลงมีแต่คน ตั้งใจนำสิ่งของมาให้มีแต่คนเอาของ ยินดีที่จะเอาของเอาเงินเอาทองเอาสิ่งของอาหารการอาหารกินอาหารข้าวหวาน เงินทองนะครับขอให้ เชิงธูปเชิงเทียนที่เป็นฟักทองก็ดุดฟักทองฟักเงินฟักทองนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็วันที่5 เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ เวลา 7:30 นนะครับวันนี้ นี่ครับอันนี้ไม่รู้ว่าสุสานใครนะครับเป็นสุสานร้างเพราะไม่เคยมีคนมาดูแลนะดูจากมีต้นไม้ขึ้นขนาดนี้ก็ร้างหลายปีนะ ไม่ต่ำกว่า5 ปีแล้วครับ นะฮะดู จะเป็นลักษณะนี้ นะครับถ้ามีคนมาไหว้ทุกปีทุกปีก็จะสะอาด เหมือนแบบนั้นฮะ อย่างสุสานนี้ก็ ปีนี้ก็ไม่น่ามีคนมาเลยนะฮะตระกูลนี้ของหลุมนี้นะครับดูนะฮะสกปรกไม่มีการทำความสะอาดดูจากตรงนี้นะฮะ สุสานนี้ก็นี่ ร้างมาหลายปีนะฮะหลุมนี้ไม่เคยกัน แต่แล้วก็ไม่รู้ว่าใครมาผูกเปลตรงนี้นะครับ คาดว่าช่างที่มาทำสุสานนั้นเอาผ้านี้มาผูกเปลนอนหรือเปล่านะครับ นี่